ครับ นโยบายของทางรัฐบาล นะครับซึ่งรับสนอง มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยากจะให้ตั้งเกี่ยวกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดย ในประเทศไทยให้ตั้ง เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเศรษฐกิจพอเพียง คือหนึ่งตำบลจะมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อสนองนโยบายของทางรัฐบาล ตำบลประชาพัฒนาของเรานะครับได้ ประชุมปรึกษาหารือผู้นำ ชุมชนแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ตำบลเพื่อที่จะตกลงกันหา จุดที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราประชุมกันเรียบร้อย มีมติ ที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้นะครับใช้ตรงนี้ ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มาขออนุญาตทางเจ้าของสถานที่คือคุณพ่อสมหล่อวัดว่า พื้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้เพราะว่าตำบลอื่นๆเขามีแล้วตำบลเราหาไม่ได้ ทีนี้ก็เลยได้รับอนุญาตจากคุณพ่อว่าอนุญาตให้ใช้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับโดย ไม่มีงบประมาณแต่ว่าที่นี้ทั้งนั้น ต้อง ปรึกษาหลายๆฝ่าย ต้องประสานไม่ว่าจะเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายทหารหรือว่าฝ่ายพลเรือนนะครับก็เลยได้มาตั้งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ เป็นที่ เรียนรู้ของตำบลประชาพัฒนาครับ
ครับเมื่อทางตำบลเขาตกลงว่าเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นศูนย์เรียนรู้ ทางผมเอง ซึ่งมีพื้นที่พอที่จะรองรับตรงนั้นได้ ก็เลยโอเค ให้ทางตำบลนี่เอาบริเวณนี้ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสักห้าไร่ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ โดยตั้งกรรมการ ดูแลศูนย์ขึ้นมาประกอบด้วยทางอบต.ทางผู้นำชุมชน หมดทุกหมู่บ้าน เป็นเจ้าของศูนย์ แล้วก็มีหนังสือรับรอง ว่าศูนย์ตรงนี้เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย สามารถดำเนินการตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ไม่ใช่ของนายสมรอวัฒน์ไม่ใช่ของใครเป็นของตำบลประชาพัฒนา เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็มาวางแผนโดยเฉพาะท่านกำนัน ขนองจุมพลซึ่งเป็นกำนันตำบลประชาพัฒนากับท่าน สกุลศักดิ์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลตรงนี้นี่ก็มาวางแผนว่าเราจะทำอะไรมั่ง ในศูนย์ตรงนี้เนี่ย มี สถานที่ที่พอที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ เช่น ตั้งกลุ่มหมูเห็ดเป็ดไก่ หมูเห็ดเป็ดไก่ควรจะอยู่โซนเดียวกัน อยู่โซนเดียวกัน อย่างอย่างที่ทำกันนี้ หมูเห็ดเป็ดไก่จะอยู่บริเวณทางด้านหลัง ทางด้านหน้านี่ จะเป็นคล้ายๆว่าสวนสวย หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวนแล้วก็อย่างนั้นนะ แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ มีแปลงปลูกผัก ซึ่งแปลงปลูกผักนี่ เราก็วางแผนแล้วว่าจะปลูกผักทั้งบนดิน และก็ บนฟ้า เขาเรียกว่า สวนผักลอยฟ้าลักษณะอย่างนี้ อยู่สองแห่ง ในในในแปลงผักนี้ แล้วก็ทำซุ้ม มีโครงการอยู่ประมาณสักห้าปีจากปี ห้าแปดไปจนถึงหกหนึ่ง หกสอง ถึงจะเป็นศูนย์ที่สมบูรณ์แบบได้ หลายหลายอย่างแม้แต่อาคารศูนย์ประชุมตรงนี้ ก็ด้วยความเมตตาอนุเคราะห์จากทาง ชุมชน บริจาคเสา บริจาคไม้ บริจาคสังกะสี เอาจากสังกะสีไอ้คอกบัวอย่างเงี้ย มาทำไว้ก่อน พอเป็นศูนย์ แม้แต่ตรงนี้ตรงพื้นนี่ มีงบประมาณอยู่หมื่นหนึ่ง แรงงานก็อาศัยพ่อผู้นำ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมาช่วยกันเท ให้เป็นศูนย์ให้ได้ และก็คิดว่า อีกไม่นานศูนย์เราก็คงจะเหมาะในการรับแขกในการรองรับผู้สนใจ ลักษณะอย่างนี้นี่คือเป้าหมาย เมื่อเมื่อเราคิดตรงนี้ได้แล้วนี่ทำยังไงถึงจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ที่ถาวรเป็นศูนย์ สามารถเป็นเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ ก็เข้าสู่หมู่บ้านโครงการเศรษฐกิจพอเพียง พอดีทางวิทยาลัยเกษตร ท่านรองอภิมุขกับท่านผู้อำนวยการ ท่านก็มีแผนที่จะมาสอนวิชาชีพที่นี่ โดยเอาบ้านหนองข่าเราเป็นฐานเป็นฐานฐานใหญ่ รับนักศึกษาไม่อั้นไม่กำหนดเพศไม่กำหนดอายุ เพื่อที่จะมาเสริมให้ทุกหมู่บ้านมีกลุ่มอาชีพ ภายในสามปีหกภาคเรียน อย่างน้อยก็ต้องเป็นหกอาชีพ ในตำบลประชาพัฒนาเมื่อครบสามปีแล้วนี่ทุกหมู่บ้านจะมีกลุ่มอาชีพถึงหมู่บ้านละหกกลุ่มแน่นอนหกชนิดแน่นอน เสร็จแล้วก็จะเป็นตำบลเศรษฐกิจพอเพียงในอนาคตนี่คือเป้าหมายที่เราวางแผนเอาไว้
ครับ สำหรับว่า ส่วนของเรานะครับที่ตั้งเป้าหมายไว้ สำหรับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไปตรงประเด็นที่เราตั้งไว้ยังไงก็คงจะต้อง ขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือ ขอความเมตตาจาก ทุกๆท่านที่จะให้ความร่วมมือในจุดนี้ถึงจะไปกันได้ในความหวังที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้นมีอาชีพที่ มั่นคงมี ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อทุกๆคนมีรายได้เมื่อทุกครอบครัวเป็นครอบครัวที่พอเพียงที่สมบูรณ์แบบแล้วตำบลก็ต้องเป็นตำบลที่พอเพียงเป็นตำบลที่ มีคุณภาพชีวิตนะครับหวังว่าคงจะ ได้รับความร่วมมือจาก ทุกๆท่านเป็นอย่างดีนะครับจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอขอบคุณครับ